ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอนอบน้อมแด่พระธรรมคำสอน ขอนอบน้อมแด่พระอรหันตาเจ้า นับแรกแต่ท่านพระอัญญาโกณฑัญญะจนถึงสมมุติสงฆ์ในปัจจุบัน ขออนุโมทนานะคะ พบกันในภาคบ่ายของวันอังคารค่ะ มูลนิธิบ้านอารีได้มีการถ่ายทอดในการฟังธรรมและกิจกรรมต่างๆในทางพุทธศาสนา ก็ขอเชิญทุกท่านติดตามได้นะคะ แล้วก็ในช่วงเวลานี้เมื่อเปิดมาเจอกันแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ส่งไปให้เพื่อนๆด้วยค่ะ อย่างน้อยก็เป็นการเปิดโอกาสให้เราเป็นสังคมเดียวกัน มีความรัก มีความอบอุ่น มีเมตตาจิต แล้วก็มีจิตเผื่อแผ่ต่อกันและกันค่ะ สังคมบ้านเรานะคะ หรือจะว่าในสังคมโลกปัจจุบันเนี้ยค่ะ มันจะอยู่ไม่ได้เลยด้วยความสุข หมายความว่ามันจะมีความสุขไม่ได้เลย ถ้าเราอยู่กันโดยขาดความรัก ความเห็นอกเห็นใจกัน นะคะ ถ้าเราเห็นว่าในท่ามกลางปัจจุบันนี้นะคะ เราก็เห็นความ ขัดข้องหมองใจระหว่างประเทศนะคะ มีการสนทนา มีการตั้งโต๊ะประชุมกัน ถ้าสังเกตด้วยหัวใจเป็นธรรมนะคะ การตั้งโต๊ะประชุมกันในระหว่างประเทศนั้นเนี่ย มันตั้งอยู่ในเงื่อนไขของการให้และแบ่งปัน เพียงแต่ว่าหัวใจของผู้ที่นั่งประชุมเนี่ย เขาจะเข้าถึงธรรมมากน้อยแค่ไหนเท่านั้นเอง แต่หลักใหญ่ใจความแล้วก็คือ ขอให้มีการให้มีการแบ่งปัน แบ่งปันให้ได้มากที่สุด เท่าที่ประเทศขอบเขตทัณฑสีมาของเขาเนี่ยจะได้รอดปลอดภัย อาทิเช่น ถ้าจะว่าในช่วงที่เรามีเหตุเพศภัยก็แบ่งปันทรัพยากรกันนะ แบ่งปันทรัพยากรกัน เพื่อจะได้กินดีอยู่ดีมีสุขพอประมาณ ก็เป็นการปิดกั้นอกุศลที่มันนอนนิ่งอยู่ในหัวใจของปุถุชนทุกคนนะคะ จะว่าไปแล้วเราทั้งหมดในโลกนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนป่าคนดอย ไม่ว่าจะเป็นคนเมืองหลวง หรือใครๆก็ตาม ถ้าเราเอาความเป็นสัตว์บุคคลออกไป หมายถึงเอาความเป็นกองรูปออกไป เอาความเป็นขอบเขตประเทศออกไป เอาความเป็นเชื้อชาติสัญชาติออกไป มันก็จะเหลือนามธรรมค่ะเรากำลังจะให้สังเกตนามธรรม ถ้า เรามองภาพตามจินตนาการแบบนี้เราจะพบนามธรรมค่ะ แล้วถ้าเราใช้แว่นขยาย มองนามธรรม ของแต่ละรูปนาม เราจะเจอพื้นฐานเดียวกัน ไม่ได้ต่างกันเลย พื้นฐานนั้นก็คือ ถ้าว่าโดยเป็นภาษาง่ายที่สุดก็คือรักตัวกลัวตาย ค่ะ พื้นฐานที่ขยับขึ้นมาอีกนิดนึงก็คือพื้นฐานที่มีความเห็นแก่ตัวอยู่หน่อยๆนะ ค่ะคือมันมีความเห็นแก่ตัวเป็นพื้นฐานสมมุติว่ามันแบ่งเป็นตัวเลขคือ 10% ถึง 100% เนี่ยค่ะมันจะมีความเห็นแก่ตัวอยู่อย่างน้อยเนี่ย 10% คือเป็นพื้นฐานนะ 10% ความเห็นแก่ตัวตรงนี้คืออะไรคะคือความเห็นแก่สมัครพรรคพวกพี่น้อง เขตประเทศซึ่งความเห็นแก่ตัว 10% ตรงนี้เนี่ยยังไม่ได้เป็นอันตรายมากนักหรอกค่ะในการปกครองซึ่งกันและกันอันนี้ว่าในทางธรรมแต่ทันใดก็ตาม ถ้าการให้และการแบ่งปันที่ถือว่าเป็นเหตุผลหลัก ในการปกครองกันในแต่ละเขตแดนแต่ละภูมิภาคเนี่ยค่ะถ้าการให้และการแบ่งปันนั้นไปอยู่ในหัวใจของคนที่มีพื้นฐานความโลภมากกว่า 10% มากขึ้นไปอีกเกิน 50% มันจะไม่มีการให้เมื่อไม่มีการให้มันก็จะเป็นการหวงแหนที่เกิน อัตรากำลังที่จะดูแลได้หวงแหนอะไรคะหวงแหนสายน้ำไม่ให้ไหล ไปในเขตอื่นนอกจากเขตตนเท่านั้นค่ะหวงแหนอะไรอีกหวงแหนทรัพยากรในดินในน้ำในอากาศแม้แต่เขตการที่จะบินข้ามเขตกันก็มีปัญหาถ้าอยู่ในหัวใจของผู้บริหารที่เป็นหัวใจของผู้ที่มีตัณหามากเกินกำลังดังนั้นธรรมะของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เราพูดอย่างนี้ก็จะเป็นการเห็นแก่ตัวเกินไปเอาเป็นว่า คำสอนของศาสดาทั่วโลกเนี่ยค่ะ โดยหลักใหญ่ใจความแล้วเนี่ยก็มุ่งลงมาตรง เขาเรียกว่าอนุบาลรักษาหัวใจของคนในโลกใบนี้เนี่ยให้มันมีอัตตาความ ยึดมั่นถือมั่นความเห็นแก่ตัวเนี่ย ให้มันอยู่ในเลนที่ไม่เกินไปเอา 10% กันแล้วกันถ้าเกินไปกว่านี้แล้วอันตรายประมาณนี้พี่ตู่มีความเห็นว่ายังไงคะ ค่ะ
ก็ดีครับอาจารย์
ค่ะนะคะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเรื่องอภิธรรมหรือเรื่องธรรมะเนี่ยค่ะอ๋อนิดนึงเมื่อกี้พูดนี้ยังไม่หมดจดยังงามในเบื้องต้นไม่พอ งามในข้ามกลางส่วนอันสุดท้ายยังสรุปจบไม่ได้ก็คือตรงที่ว่าแล้วพระพุทธเจ้าคือผู้นำศาสดาของเราเนี่ยแตกต่างจากครูผู้สอนคือลัทธินั้นอย่างไรหรือ ในเมื่อกล่าวว่าเจ้าลัทธิทั้งหลายศาสดาทั้งหลายในโลกนี้ก็มุ่งหลักใหญ่ใจความคือทนุบำรุงรักษาอบรมสั่งสอน ศาสนิกของเขาเนี่ย ให้อยู่ ในขอบเขตที่ สมานสามัคคีพอไปกันได้มีตัณหามีความเห็นแก่ตัวบ้างไม่เป็นไรแต่อยู่ในขอบเขตที่ทำไมคะดูแลรักษากันได้ให้กันได้โดยเงื่อนไขที่สมควรอาทิเช่นถ้าจะแบ่งปัน วัคซีนนะคะถ้าจะแบ่งปันวัคซีนเพื่อเครื่องป้องกันเชื้อโรคเนี่ย เราแบ่งให้กับประเทศคู่ค้าของเราเป็นเบอร์หนึ่งก่อนนะคะเพราะว่าเขา มีคุณูปการในการบริหารเศรษฐกิจด้วยกันอันนี้มันยอมรับได้ค่ะไม่ลำบากยากแค้นเกินไปที่จะยอมรับในเหตุผลนะคะถึงแม้จะเป็นการให้แบบไม่มี ถึงแม้จะเป็นการแบ่งปันเป็นการให้แบบมีเงื่อนไขก็ตามแต่ถ้าถึงในคราวที่ว่าให้ใครไม่ได้เลยต้องอยู่กับใน ขอบเขตของตนเท่านั้นอันนี้ตัณหามันมากล้นมันมีโอกาสทำให้เกิดการลุกฮือแล้วก็ทนไม่ได้เมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ยค่ะไม่ว่าจะเป็นประเทศใหญ่โตแค่ไหนนะคะก็มีโอกาสล้มได้ด้วยกำลังของมวลชนแล้วคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย แตกต่างตรงไหนหรือบอกว่าแตกต่างตรงนี้ค่ะ พระธรรมคือคำสอนของพระบรมศาสดามอบเอาไว้ให้กับหัวใจของเหล่าเวไนยสัตว์ โดยไม่ได้เลือก ขอบขันธสีมาขอบเขตประเทศเชื้อชาติวรรณะ แต่พระองค์กล่าวโดยสภาวธรรมที่ใครๆพิจารณาโดยหัวใจเป็นธรรมแล้วก็จะมองเห็นด้วยข้อมูลชุดเดียวกันคือข้อมูลที่เป็นความจริงว่า มนุษย์ทุกผู้ทุกนามตลอดจนกระทั่งถึงสิ่งมีชีวิตทุกผู้ทุกนามล้วนรักชีวิตไม่ปรารถนาให้ใครมาเบียดเบียนชีวิตตนให้ตกล่วงไปดังนั้นถ้าทำปาณาติบาตคือเบียดเบียนสัตว์มีลมปราณให้กระแสชีวิตของเขาตกล่วงไปนั้นพระองค์ตรัสว่าเป็นบาปค่ะเป็นอกุศลในข้อฆ่าสัตว์เป็นอกุศลในแง่ของการทำปาณาติบาตและอกุศลในข้อของการทำปาณาติบาตเนี่ย เช่นเดียวกันค่ะถ้าเราถอดรูปร่างสังขารออกไปเพื่อที่จะพิจารณาธรรมนะคะไม่ว่าจะเป็นคนเชื้อชาติไหนก็ตามเมื่อเราพิจารณาโดยหัวใจแล้วภาษาตรงนี้ในเชิงชั้นของการ ภาษาตรงนี้ค่ะในเชิงชั้นของนักวิชาการในชั้นเรียนของพระอภิธรรมเนี่ยเขาเรียกวิถีจิตค่ะพี่ตู่
อืม
ค่ะ คำว่าวิถีจิตเป็นภาษาทางการบางทีมันไม่ทันคือมันไม่เป็นภาษาสากลชนิดที่ประชาชนฟังแล้วเข้าใจ
ครับ
อะไรวิถีจิตอย่างเงี้ยค่ะถ้าเป็นภาษาสากลเราก็เปลี่ยนศัพท์นี้ได้ค่ะก็คือภาวะจิตใจนั่นเองความรู้สึกนึกคิดการดำเนินความคิดการทวนกระแสจิตตนเองไม่ให้ไหลตกต่ำลงไปอยู่ภายใต้อำนาจกิเลสค่ะใช้ศัพท์เหล่านี้จะเป็นภาษาสากลหน่อยซึ่งหมายความว่าใครๆก็ตามฟังแล้วสามารถตกผลึกแล้วก็คิดตามกันได้งั้นกลับมาที่ว่าถ้าในบุคคลที่ ล่วง อกุศลคือเบียดเบียน ชีวิตบุคคลอื่นให้ตกล่วงไปเนี่ยค่ะถ้าเราถอดความเป็นรูปของเขาออกความเป็นเชื้อชาติออกเราจะเห็นนามธรรมที่เรียกว่าจิตใจ จิตใจคนนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นประเทศ อะไรนะไม่ว่าจะเป็นประเทศที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกหรือจะเป็นเพียงเกาะเล็กๆที่ทำไมคะปกครองตนเองไม่ได้ชื่อยกย่องอยู่ในแผนที่โลกด้วยซ้ำไป หัวใจเขาคล้ายกัน ใช้คำว่าคล้ายไม่ถูกเลยค่ะหัวใจเขาเหมือนกัน คือมีโทสะประชุมในจิต มีความปรารถนาจะประทุษร้ายนะคะ อ้อโอบล้อมความคิดของเขา จนทำให้มีการกระทำมีกายกรรมคือการกระทำมีคำพูดคือวจีกรรมนะคะก้าวล่วงทำให้กระแสชีวิตของสัตว์บุคคลอื่นนั้นนะคะเขาหมดลมปราณไป อันนี้คือเขาเรียกว่าสากล พระพุทธเจ้าเป็นผู้ที่ประเสริฐมีองค์ปัญญาชนิดที่เรียกว่า ไม่ต้องมีใครมารีไลท์อีกแล้วเพราะสิ่งที่พระองค์ทรงตรัสเนี่ยบริสุทธิ์จัดเป็นสากลทุกยุคทุกสมัยไม่ว่าโลกใบนี้จะเจริญเติบโตไปถึงไหนก็ตามสมมติว่าพวกเรานะคะพี่ตู่ วันหนึ่งเราได้ตั๋วพิเศษให้ไปอยู่ดาวอังคารคนละ2 เดือน ย้ายภูมิย้ายที่อยู่ นามธรรมเหมือนกันค่ะไม่ว่าเราจะไปอยู่ที่ดาวอังคารไม่ว่าจะอยู่ที่บ้านอารีถ้าเรามีจิตเบียดเบียนสภาวะจิตใจของท่านก็จะถูกกุ้มลุมด้วยธรรมชาติอย่างหนึ่งที่คือปรารถนาจะทำไมคะ ปรารถนาที่จะประหัตประหารปรารถนาที่จะทำให้เขา ตกล่วงไปปรารถนาจะทำให้ชีวิตของเขาเนี่ยดับสูญไปด้วยภายใต้เงื้อมือเราหรือเป็นคำสั่งของเราสากลไหมคะ
ใช่ครับ
พี่ตู่เคยสอนนักเรียนหรือสอนเพื่อนๆสอนหลาน แล้วคำพูดของเรามันเป็นสากลชนิดที่ว่าโลกใบนี้แตกไปกี่ครั้งคำพูดนี้ก็ยังทันสมัยอยู่เสมอ พอมีไหมคะ
มีอยู่ครับอาจารย์
เช่น อาจารย์ก็ว่ามันพอมีนะแต่มันเป็นภาษาสากลชนิดที่เป็นสามัญนะคะเช่นอย่าทำชั่วนะลูกทำชั่วเดี๋ยวตำรวจจับเราชอบถูกคุณพ่อคุณแม่
มีครับ
บอกแบบนี้ตอนเด็กๆเพราะว่าเด็กสมัยก่อนไม่เข้าใจทำไมถึงกลัวตำรวจกันขนาดนั้นก็ไม่ทราบค่ะถ้าได้ยินคำว่าตำรวจเนี่ยแม้นยาที่ไม่อยากกินก็กินได้แม้นเวลาไม่อยากเข้านอนถ้าได้ยินว่าเดี๋ยวตำรวจจับก็ทำไมคะรีบนอนรีบหลับตานะคะมันก็เป็นสากลเหมือนกันนะว่า อย่าทำชั่วนะเดี๋ยวไม่ดีอ่ะเดี๋ยวมันจะมีผลไม่ดีคำว่าตำรวจจับก็คือว่าเดี๋ยวจะทำไมคะความชั่วนี้เปิดเผยแล้วมีคนมาจัดการแต่อันที่จริงแล้ว พระพุทธเจ้าก็ตรัสถึงตำรวจเหมือนกัน แต่ภาษาของพระองค์เป็นภาษาสากล จึงใช้คำว่าถ้าทำชั่วแล้ววิบากก็ส่งผล ค่ะวิบากคือผลที่เกิดจากการกระทำของท่านนั่นแหละผลที่เกิดจากการกระทำของจิตท่านนั่นแหละที่ทำให้กายสังขารนี้ก็พลอยเดือดร้อนไปด้วยคือเมื่อใจของเราเป็นอกุศลนะคะ กล่าวเมื่อตอนต้นสักนิดหนึ่งแล้วก็ต้องย้อนกลับไปอีกนิดหนึ่งว่าเมื่อบอกว่าจิตของเราเป็นอกุศลเนี่ยในภาษาของนักวิชาการเขาเรียกตรงนี้ว่าวิถีจิตนะคะถ้าวิถีใจของเราวิถีจิตของเราเนี่ยมันปรุงแต่งนึกคิดไปในท่ามกลางของความเดือดร้อนในใจความคิดเบียดเบียนผู้อื่นความหวังกอบโกยในทุกสรรพสิ่ง เนี่ยค่ะสิ่งเหล่านี้เนี่ยเองเนี่ยค่ะมันก็จะส่งผลด้วยนามธรรมเหมือนกันค่ะ คือเวลาทำอะไรไหมคะ อาจารย์กำลังสนุก
ไออินเทอร์เน็ตผมอีกแล้วเดี๋ยวนะฮะผม
อะไรนะคะ
เปลี่ยนอินเทอร์เน็ต
อาจารย์กำลังสนุกนะคะ
ครับ